สวัสดีค่ะพบกับช่อง Fonkaew Channel นะคะ วันนี้เนี่ยนะคะเราจะมาเล่นแบบหมากันเนาะ ก็เดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นกันเลยนะคะ วันนี้ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะ อ่าไปกันเลย เอ้าเอ้าเดี๋ยว ยังไม่ทันเริ่มเกมเลยทุกคน เราตายแล้ว แค่ด่านที่สอง โอ้ย อ่ะป่าค่ะเราเจอเพื่อนด้วยนะคะ แบบนี้เบียดกันนะคะ เบียดกันได้นะทุกคน ไม่ใช่ทะลุตัวกันนะคะ เหตุผลที่เราไม่เล่น Roblox เยอะก็คือแบบความจำมัน มันแบบมันความจำมันไม่ดีนะคะ ความจำมันเต็มนะคะ แล้วแบบยิ่งเอาวันนี้เข้าใส่ไปยัดยัดยัดเนี่ยมันก็เลยแบบความจำเต็มนะคะ แบบ ก็นี่คือเหตุผลที่เราไม่ลง Roblox นะคะ โอเค ไปกันเลย อ่าไปกันเลยค่ะ เอ้า เพื่อนดันน่ะทำไมเพื่อนดันทำไมเพื่อนทำอย่างนี้กับเรา โอ้ เราจะไม่ให้อภัยเพื่อนเด็ดขาด เฮ้ยเพื่อนมาแล้วไปกันดีกว่าทุกคน เอ๊ไปกันเลยดีกว่า ชืบอุ้ยชืบอืมชืบอุ้ยจับจับ ตายจนจุด save พอดีครับนอนนอน อ่าเราก็เกิดใหม่ตรงจุด save ด่านที่สองเลยนะครับผม เอ๊ เอ๊เออเอาไป ตายพร้อมเพื่อนเลย โอ้โหลอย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 ดูดูดูลอยเชียว อ่าไปค่ะค่อยๆไปค่อยๆเป็นค่อยๆไปเด้อ ตรงนี้นะคะเร่งความเร็วนะคะแล้วก็ตรงนี้ก็ไม่เร่งความเร็วนะ ไปกันเลยทุกคน ถูกถูกถูก อ่ะตรงนี้ก็ง่ายๆนะคะใครบอกไม่ง่ายก็ตามใจนะคะเพราะว่าบางคนก็บอกว่ามันไม่ง่ายเนาะ อ่าตอนนี้ก็ถึงด่านตารางแล้วนะคะตารางลาวาเนาะเราชื่อตั้งชื่อด่าน อ่ะอันนี้เป็นไฟช็อต อุ๊ยอุ๊ยเกือบโดนหน้าแล้ว อ่า รอนะคะ ตอนแรกว่าจะทำเป็นแบบเซเบโต้นะแต่ว่าคือแบบ คือตอนแรกความจำมันเต็มนะคะ ก็เลยถ่ายไม่ได้ ก็เลย ก็เลย Roblox แทนละกันเพราะว่าคือไม่ได้ถ่าย Roblox นานแล้วนะคะ หลายอาทิตย์อาทิตย์หนึ่งแล้วไหมไม่รู้เหมือนกันนะทุกคน อ่ะ ตรงนี้ก็เป็นลาวานะคะ ตรงนี้เป็นแบบไหลลงโอเค ไปไปอุ้ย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 เมื่อกี้เกือบโดนลาวาแล้วทุกคน ลอยมาได้อย่างเฉียดฉิว ไปทุกคนเอาไป ขนาดด่านง่ายๆยังเรายังไม่รอดอ่ะ คิดดู ด่านง่ายๆเรายังไม่รอดเลย โอ้โหทุกคน โอเคเราไปต่อกันเลยนะคะ ไอ้ไปอย่างประนีประนอม ใครชอบหมาบ้างไหมคะ คอมเมนต์มาหน่อย ใครชอบหมาบ้างไหม ต้องมีบางคนต้อง ต้องมีสักคนในคลิปนี้ ต้องมีสักคนในคลิปนี้ที่ดูอยู่เนี่ย ชอบหมากันบ้างนะคะ ไม่มีใครชอบหมาก็แบบไม่ได้แล้วไหมอะมันต้องเป็นทาสหมากันสักคนเนี่ยแหละ คือแบบต้องเป็นทาสหมาสักคนอะ ไม่ใช่แบบทาสแมวหมดเลยอะทุกคน ส่วนฉันก็ทาสแมวนะคะ ไม่ได้รักหมา แต่หมาก็น่ารักดีนะคะ ชวนคุยเรื่องอื่นเฉยเลย ชวนคุยเรื่องหมาแมวเฉยเลย เอาตายแล้วลอย ดูดิ ลอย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 ไปไหน โอเคตรงนี้ ค่อยๆค่ะทุกคน อุ๊ยอืมมือโดนทุกคน แล้วมันก็ลอยอีกแล้ว <laughs> มันลอย โอเค โอเค ค่อยๆไป ค่อยๆ ตรงนี้กระโดดไหม กระโดดไหม ไม่กระโดดทุกคน เฮ้ย ทำไมตอนเราเล่นแบบไม่ถ่ายคลิปทำไมมันยากอะเอ้ยทำไมเราเล่นตอนไม่ถ่ายคลิปทำไมมันง่าย ทำไมเราเล่นตอนถ่ายคลิปมันยากจัง แอะเสร็จแล้ว ตรงนี้ก็ง่ายๆนะคะทุกคน ทางออกก็ยากหน่อย ตรงนี้ก็เป็น ตรงที่มันไว้หมุน หมุนหมุน หมา หมา ชึบชึบชึบค่อยๆนะทุกคน เราว่าจะทำละครสั้น เห็นบอกว่า โอ้ยทำละครสั้น โอ้ย คิดอยู่ในใจนะ โห จะทำละครสั้นสักที โห ไม่ได้ทำเลย คือขี้เกียจไงคะทุกคน ขี้เกียจ ไม่รู้อะไรเหมือนกัน ขี้เกียจ รู้สึกขี้เกียจ ไม่รู้เป็นไร ตาย แล้วโฟมมันก็ลอยอีกแล้ว ไปไหนฮะ มันไปไหน ไป เงียบไหม เงียบสิ ใช่ใช่ใช่ เฮ้ย บางทีก็งงกับตัวเองว่าตอนถ่ายคลิปก็คือต้องอัดเสียงนะคะ แล้วแบบ งงกับตัวเองคุยคนเดียว คุยคนเดียวเหมือนคุยคนเดียว อ่า ตอนนี้เราก็ถึงเส้นชัยเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่มีแมปอื่นด้วยนะทุกคน นี่เราใส่หมวกดีกว่า ใส่หมวกเป็นอันนี้ งอหมาเท่มากเลยทุกคนดูดิ อ่า สำหรับคนที่รักหมาก็มาแมปนี้ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งแมปไว้ให้ เอ๊ะตรงนี้ทำยังไง คือแบบเห็นเขาทำในคอมแล้วแบบ เฮ้ย เราเล่นโทรศัพท์ทำไงก็แค่กดหน้าจอ กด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 แค่นี้มันก็ได้แล้วนะคะ นี่ เปลี่ยนทิศทางก็อย่างนี้เลยนะคะ ประมาณนี้เลยก็ พอแค่นี้ไปก่อนนะคะ ก็คือ เราจะไม่มีคลิปลงแล้ว นะคะ ก็ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย